扁担宽，板凳长，扁担想绑在板凳上。
扁担宽，板凳长，扁担想绑在板凳上。
伦敦玛丽莲买了件旗袍送妈妈，莫斯科的夫斯基爱上牛肉面疙瘩。
各种颜色的皮肤，各种颜色的头发。
嘴里念的说的开始流行中国话。多少年我们苦练英文发音和文法，这几年换他们卷着舌头学平上去入的变化。
平平仄仄，平平仄。
好聪明的中国人，好优美的中国话。
扁担宽，板凳长，扁担想绑在板凳上，板凳不让扁担绑在板凳上，扁担偏要绑在板凳上，板凳偏偏不让扁担绑在板凳上。到底扁担宽还是板凳长？哥哥弟弟坡前坐，坡上卧着一只鹅，坡下流着一条河。哥哥说宽宽的河，弟弟说白白的鹅，鹅要过河，河要渡鹅，不知是那鹅过河还是
全世界都在学中国话，孔夫子的话越来越国际化。全世界都在讲中国话，我们说的话让世界都认真听话。
同学们，大家好！历史常识课热烈欢迎你们。你们知道吗？今天老师在哪里？你们再想一想吧。对了，老师在泰国皇太后大学孔子学院。ตอนนี้นะคะเราซื้ออยู่ที่สถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ นักเรียนคะ วันนี้นะคะ เราซื้อพาเราทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้กันที่นอกสถานที่ค่ะ แน่นอนมาถึงสถาบันขงจื่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงแล้วเนี่ย เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าวันนี้เราซื้อจะพาพวกเราไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกัน ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้เราซื้อมีเกร็ดความรู้เล็กๆมานำเสนอค่ะ เด็กๆเห็นตัวอักษรตัวนี้ไหมเอ่ย ตัวอักษรตัวนี้นะคะ ในภาษาจีนเราอ่านออกเสียงว่า ฝู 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 แปลว่าความผาสุกแปลว่าความโชคดีค่ะ ตัวอักษรจีนตัวนี้นะคะ มักจะถูกแปะไว้ตามหน้าบ้านเรือนของชาวจีนนะคะ หรือว่าเป็นพวกร้านอาหารโรงแรม หรือสถานที่ที่สำคัญนะ เพื่อไว้ประดับตกแต่ง นอกจากจะเป็นความสวยงามแล้วเนี่ย นักเรียนรู้หรือเปล่าคะ ว่ายังมีความหมายอื่นๆ โอเคค่ะ หลายคนน่าจะพอนึกออกแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ ว่า为什么我们要把福字倒下来？因为คำว่าฝูใช่ไหมแปลว่าความผาสุกหรือว่าความเป็นสิริมงคลใช่ไหมคะ กับคำว่าเต้า เต้าในภาษาจีนอีกความหมายหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งเต้าตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะหมายถึงหัวทิ่มลงกลับหัวลงนะคะเต้าตัวนี้ซึ่งเป็นคำพ้องเสียงกับเต้าอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะเต้าตัวนี้นะคะจะมีความหมายว่าถึงแล้วดังนั้นเนี่ยเต้าตัวนี้กับตัวนี้นะคะอ่านว่าเต้าเหมือนกันถึงจะมีความหมายที่แตกต่างกันแต่เป็นคำพ้องเสียงนะคะดังนั้นคำว่าเต้าที่แปลว่ากลับหัวลงใช่ไหมออกเสียงว่าเต้านะคะก็จะกลายเป็นฝูเต้าเลอฝูเต้าเลยก็คือความสุขความโชคดีสิริมงคลมาถึงยังบ้านของฉันแล้ว好的，那你们知道了吗？今天我要教的内容就是什么？你们再想一下，今天老师在泰国皇太后大学孔子学院，因为老师要给你们的内容就是孔子大教育家。จริงๆความตั้งใจของเราคือจะพานักเรียนเข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะว่าสถาบันขงจื่อเป็นยังไงนะคะแต่ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้เนาะก็เลยไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างในได้นะคะรู้สึกก็เลยได้อยู่เพียงแค่ด้านนอกนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนนอกสถานที่ด้วยกัน好的，你们今天我们要学习的内容就是孔子大教育家。พูดถึงขงจื่อแน่นอนนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไปรู้จักกับบุคคลคนนี้ว่าแต่ขงจื่อหรือชื่อในภาษาไทยก็คือขงจื๊อเนี่ยเขาเป็นใครกันนะหลายคนน่าจะเคยได้ยินขงจื๊อขงจื๊อแต่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าขงจื๊อเนี่ยคือใครเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักกันนะคะว่าขงจื๊อคือใครค่ะ
孔子大教育家，ขงจื๊อนักการศึกษาผู้ยิ่งใหญ่孔子是世界公认的世界十大思想家之一，他的思想在中国、在东亚都有广泛的影响。
ขงจื๊อได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งใน10นักคิดผู้ยิ่งใหญ่ของโลก ความคิดของขงจื๊อนั้นมีอิทธิพลอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศจีน ภูมิภาคเอเชียตะวันออก หรือแม้แต่ประเทศไทยอย่างบ้านเรานั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มต้นที่ประวัติคร่าวๆของขงจื๊อกันก่อนเลยนะคะ ขงจื๊อนะคะมีอายุอยู่ในช่วงประมาณ 551 ปีก่อนคริสตศักราชจนถึง 479 ปีก่อนคริสตศักราชค่ะ มีชื่อว่าชิว สมญานามก็คือจงหนี มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคชุนชิวนั่นเองนะคะ ในแคว้นหลู่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแคว้นหลู่นะก็อยู่ในแถบมณฑลชานตงค่ะ แล้วก็ขงจื๊อนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดลัทธิขงจื๊ออย่างที่คนไทยของเรานั้นคุ้นเคยอย่างดีค่ะ
ขงจื๊อนะคะ แต่เดิมเนี่ยเกิดในครอบครัวที่เป็นชนชั้นสูง เพราะว่าทางพ่อของขงจื๊อเนี่ยเป็นขุนศึกตระกูลใหญ่นะคะ แต่เมื่อบิดาของขงจื๊อเนี่ยได้เสียชีวิตลง ขงจื๊อนะคะก็เลยได้ใช้ชีวิตอยู่กับ แม่นะคะ แล้วก็ตา โดยใช้ชีวิตอย่างค่อนข้างยากลำบากนะคะ ส่วนแม่ของขงจื๊อเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะเขาเนี่ย เลี้ยงดูขงจื๊อด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ให้เป็นคนที่เข้มงวดในการศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะได้เป็นผู้มีความรู้มีความสามารถมีคุณธรรมนะอันนี้สำคัญเลยนะให้ขงจื๊อเนี่ยเรียนรู้ที่จะรักแล้วก็สนใจในการศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา ด้วยความที่ขงจื๊อเองเนี่ยนะคะเป็นคนที่เกิดในครอบครัวของชนชั้นสูงดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้อง เรียนรู้ขนบธรรมเนียมพิธีกรรมต่างๆ การเซ่นไหว้การบวงสรวงต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่สู่คนรุ่นหลัง แล้วก็ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นธรรมเนียมโบราณของ ตระกูลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเมื่อขงจื๊อเนี่ย ช่วงอายุประมาณ 17-18 ปีนะมารดาของขงจื๊อเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลง และขณะนั้นเองเนี่ยขงจื๊อเนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนฉลาดขยันนะเขาก็ได้รับตำแหน่งข้าราชการค่ะ แล้วก็ได้ทำงานในกรมได้รับใช้ราชสำนักอยู่นะแม้จะเป็นตำแหน่งเล็กน้อย แต่ด้วยความรู้คุณธรรม ความสามารถ แล้วก็ความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ก็เลยทำให้ขงจื๊อเนี่ยได้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ได้แต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการฉางหลวง ต่อมานะคะขงจื๊อก็ทำงานรับใช้ในกรมไปเรื่อยๆนะเป็นข้าราชการนะคะ ก็ได้ เริ่มเรียนรู้นะแล้วก็ได้เห็นถึงการไม่ยุติธรรมในการทำงานนะการแอบคดโกงกินบ้านเมืองต่างๆนะของเหล่าพวกที่รับข้าราชการหรือพวกขุนนางต่างๆ ก็เลยทำให้ขงจื๊อเนี่ยเริ่มมีความคิดเห็นทางการเมืองนะแล้วก็เริ่มออกมาแสดงจุดยืน แสดงอุดมคติของตัวเอง ต่อจากนั้นเนี่ยนะคะช่วงที่แคว้นหลู่เนี่ยเกิดความวุ่นวายนะขงจื๊อก็เลยหลบภัยนะไปรับราชการอยู่ที่แคว้นฉีนะคะแคว้นฉีก็คือเมืองสีเหลืองๆตรงนั้นนะคะ ซึ่งผู้ปกครองแคว้นฉีเนี่ยมีความสนใจในเรื่องการบ้านการเมืองนะอยากจะเป็นผู้บริหารประเทศที่ดีนะคะขงจื๊อเนี่ยก็เลยมีบทบาทสำคัญทางการเมืองนะได้วางหลักวางรากฐานการปกครองประเทศนะแล้วก็ได้กล่าวว่ารัฐบาลที่ดีเนี่ยนะต้องเป็นผู้ปกครอง ที่ดีด้วยนะคะเสนาบดีต้องทำหน้าที่เสนาบดี พ่อต้องทำหน้าที่ของพ่อ ลูกก็ต้องทำหน้าที่ของลูกเองเช่นกัน กล่าวคือก็คือหมายถึงชนชั้นปกครองเองนะแล้วก็ชนชั้นล่างเนี่ยก็ต้องเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ พออายุ 30 ปีนะคะ ขงจื๊อก็ได้ตั้งตัวเองเนี่ยเป็นอาจารย์ค่ะ เริ่มถ่ายทอดความรู้ให้แก่เหล่าศิษย์อย่างไม่ท้อถอย การที่ขงจื๊อเนี่ยได้อุทิศชีวิตของตัวเองนะในการที่สอนหนังสือถ่ายทอดความรู้ให้กับคนมากมายเนี่ยเป็นการพลิกโฉมประวัติศาสตร์การศึกษาของจีนเลย เพราะในสมัยนั้นเนี่ยนะคะ คนที่จะสามารถเข้าถึงการศึกษาได้เนี่ยจะมีแค่พวกชนชั้นสูง หรือพวกเหล่าลูกขุนนางในราชสำนักเท่านั้น ขงจื๊อนะคะได้ทำลายธรรมเนียมเก่าๆธรรมเนียมโบราณนะที่การเรียนการสอนเนี่ยที่จะจำกัดอยู่แค่เฉพาะในราชสำนักเท่านั้น ต่อแต่นี้เป็นต้นไปนะพอมีขงจื๊อแล้วเนี่ยทำให้ประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของการศึกษา ขงจื๊อเนี่ยจะมีวิธีของตัวเองในการรับมือกับศิษย์นะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นใดหรือความคิดแตกต่างกันมายังไงนะแล้วก็ไม่คาดหวังผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะเพียงแค่มอบของเล็กน้อยเป็นค่าเล่าเรียนเนี่ยก็เพียงพอแล้วจึงมีคำกล่าวที่ว่าเนื้อตากแห้งเพียงชิ้นเดียวเนี่ยขงจื๊อก็ยังรับไว้เป็นลูกศิษย์ค่ะ
人好优美的中国话。
有个小孩叫小杜，上街打醋又买布，买了。
โอเคค่ะต่อมาเรามาดูคำสั่งสอนของขงจื่อดีกว่านะคะ孔子的核心思想你们知道吗？是什么？你们再想一想吧。你们看见什么？孔子的核心思想就是仁，这个仁一个字仁。跟老师读仁，再来一次仁。仁นะคะในภาษาไทยแปลว่าเมตตาธรรมค่ะ ถ้าเราเห็นในรูปปั้นนี้นะคะ ก็จะมีการสลักเขียนเอาไว้นะคะว่า仁者爱人跟老师读仁者爱人再来一次仁者爱人นะคะ อันนี้เป็นภาษาจีนโบราณนะคะ แปลเป็นภาษาไทยว่าผู้มีเมตตาธรรมย่อมรักมวลมนุษย์นะคะ เพราะว่าคำว่าเหรินหมายถึงเมตตาธรรม ความรักใคร่ปรองดองซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นหลักคำสอนที่ยึดถือเป็นสำคัญนะของขงจื่อค่ะ
纽约苏珊娜开了间长风 Lunch Bar，柏林来的沃夫冈的胡琴配着电吉他，
各种颜色的皮肤，各种颜色的头发。
嘴里念的说的开始流行中国话。多少年我们苦练英文发音和文法，这几年换他们。
ค่ะและในวันนี้นะคะเราซื้อก็จะนำเสนอคำสอนของขงจื่อนะ เป็นสำนวนสุภาษิตจีนที่ฮอตฮิตมากๆ และเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยิน แล้วก็อาจจะยังไม่รู้ความหมายนะคะเราซื้อขอเสนอคำว่า
跑了吐，撒了醋，湿了布，嘴说腿，腿说嘴，嘴说腿，爱说腿，腿说嘴，爱说嘴，光动嘴不动腿，光动腿不动嘴，不如不讲嘴和腿，到底是那嘴说腿。
知之为知之，不知为不知。知之为知之，不知为不知。เป็นคำสอนของขงจื่อนะคะ ที่บอกว่าถ้าเกิดเรารู้เนี่ยก็ให้บอกว่ารู้ ถ้าเราไม่รู้ก็ให้ตอบว่าไม่รู้ การเรียนรู้เนี่ยต้องเริ่มต้นจากตัวเราเอง คือเราต้องซื่อสัตย์ต่อตนเอง如果你们知道就说知道，如果不知道就说不知道。ถ้ารู้ก็บอกว่ารู้ไปตรงๆเลย ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องอายนะคะ ให้บอกว่าไม่รู้นะคะ เพื่ออาจารย์หรือว่าคนที่ให้ความรู้เนี่ยก็จะได้อธิบายให้เกิดเราเนี่ยเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
全世界都在学中国话，孔夫子的话越来越国际化，全世界都在讲中国话，我们说
ค่ะ และอีกหนึ่งคำสอนของขงจื่อนะ ก็คือ有教无类有教无类再来一次有教无类นั่นก็คือการศึกษาไม่แบ่งชนชั้นค่ะ ที่มาของคำสอนนี้นะคะ ก็คือในอดีตเนี่ยคนที่จะสามารถเรียนหนังสือได้เนี่ยจะต้องเป็นพวกชนชั้นสูง เป็นพวกเหล่าขุนน้ำขุนนางนะคะ ถึงจะได้รับการศึกษา แต่เพราะขงจื๊อค่ะเลยทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าเรียนหนังสือนะ ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา ชาวไร่ชาวนา หรือว่าชนชั้นไหนก็ตามแต่นะคะ ได้เข้าถึงการศึกษาค่ะ อีกครั้งนะคะ有教无类การศึกษาไม่แบ่งชนชั้นนะคะ ทุกคนสามารถได้รับการศึกษาค่ะ
全世界都在学中国话，孔夫子的话越来越国际化，全世界都在讲中国话，我们说的话让世界都认真听话。
留个妈的脸，买的喜欢什么啦？
在学中国
莫斯科的胡子长成面个啦。
话，孔夫子的话。
ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าขงจื่อเป็นนักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่นะ เป็นนักคิดที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงในระบบการศึกษาของจีนนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากในเอเชียของเรานั่นเองนะคะ แม้แต่ประเทศไทยเองนะ ก็ยังได้มีการจัดตั้งสถาบันขงจื่อทั่วประเทศไทยนะ กว่า 14 แห่งตามมหาวิทยาลัยต่างๆนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อคอยส่งเสริมด้านการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนภาษาจีนนั่นเองค่ะ และขงจื๊อนะคะ ก็มีคำสอนอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราเสืออาจจะสอนไม่หมด ดังนั้นนะคะ ให้เราแต่ละคนเนี่ยลองไปดูสิคะว่าคำสอนของขงจื๊อเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามานำเสนอกันนะคะ ว่าคำสอนของขงจื๊อที่เราชื่นชอบเนี่ยมีความหมายว่าอะไร ในภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรบ้าง 那今天我们的内容到此结束了，谢谢大家，再见。
我们说的话，让世界都认真听话。
有的妈妈
在学中国话，
牛肉面干
孔夫子的话
越来越
国际化，
开始流行中国话。
全世界
纽约苏珊娜开始想逛lunch bar，
都在讲中国
活力来的沃夫冈同时配着电吉他。
话。我们说的话，
各种颜色的头发，
让世界
里面的
都认真
开始流行中国话。
听话。